อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สมาคมครุสัมพันธ์ อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ถูกก่อตั้งด้วยปณิธานและอุดมการณ์ที่แน่วแน่ ของเหล่าบรรดาผู้รู้ในอดีต ที่ต้องการที่จะให้ลูกหลานเยาวชน มีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวของศาสนา ผ่านภาษาไทย ภาษาที่เราคุ้นเคย หากเราจะย้อนไปเราจะพบว่า ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กลุ่มคณะหนึ่ง ได้ทำการร่วมตัวกันเพื่อดำริให้มีการจัดตั้ง สมาคมครุสัมพันธ์ เพื่อผลประโยชน์จะได้เกิดขึ้นกับบรรดาลูกหลานเยาวชน หากนับจากตรงนั้น จวบจนกระทั่งถึงวันนี้ นั่นหมายความว่าครุสัมพันธ์ของเรา กำลังอยู่ใน อายุอานามที่ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีแล้ว สมาคมครุสัมพันธ์ ความหมายของชื่อสมาคม นั่นก็คือบรรดากลุ่มคนที่มีหน้าที่ในการ อบรมสั่งสอน ให้ความรู้กับผู้คน โดย แต่ละคนนั้นล้วนต่างมีความผูกพันในพระเป็นเจ้าเหมือนเหมือนกัน แต่ละคนมีความมุ่งหมายมีเป้าหมายเดียวกัน แต่ละคน ทำการสอนทำหน้าที่ในการเผยแพร่ความรู้ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ นั่นคือจุดเริ่มต้นของสมาคมครุสัมพันธ์ในอดีต เหล่าองคาพยพแห่งครุสัมพันธ์ในทุกยุคทุกสมัย มีความปรารถนาเหลือเกิน มีความตั้งใจอย่างแรงกล้า ที่ต้องการจะให้สมาคมครุสัมพันธ์ มีอาคารสำนักงาน ที่ถาวร ไล่เรียงมาตั้งแต่อดีตท่านนายก ท่านอัลมัรฮูมอาจารย์มานิตเกียรติธารัย ท่านอาจารย์สุดใจวงอารี ท่านอาจารย์เกียรติท้วมประถม ทุกท่านอดีตนายกสมาคมครุสัมพันธ์ในทุกยุคทุกสมัย คณะกรรมการบริหารต่างมีความหมายมั่นปั้นมือต้องการให้มี อาคารที่เป็นอาคารถาวรของสมาคม เป็นสำนักงานถาวรของสมาคม แต่ดูเหมือนจะยังไม่ใช่สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด หลายครั้งหลายครา ที่นโยบายต่างๆเหล่านี้ต้อง เก็บเข้าแฟ้มไป จนกระทั่งในวันหนึ่ง ในการนำของท่านอัลมัรฮูมอาจารย์อับดุลการีมวันแอลเลาะห์ในขณะนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงกันกับวันที่หนึ่งมิถุนายน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเดินทางมาเป็นองค์ประธานในการเปิดป้ายสมาคมคุรุสัมพันธ์ ณ ขณะนั้น สถานที่ตั้ง หรือสำนักงานของสมาคมยังคงอยู่ที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีอารอบิตี้โรงเรียนอิสลามสัมพันธ์ สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดี ให้เกิดขึ้นกับเหล่าองคาพยพคุรุสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่เป็นอาคารเป็นสำนักงานถาวรของคุรุสัมพันธ์ แต่ป้ายนั้นถูกเปิดขึ้นมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มนับหนึ่ง ในวันนั้นบรรดาหัวหน้าหน่วยบรรดาผู้บริหารเขตการศึกษา มีโอกาสได้เข้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพในขณะนั้น ทุกหน่วยสอบมีโอกาสได้รับโล่ เกียรติคุณประกาศเกียรติคุณกันทุกหน่วยยังผลให้เกิดความปลาบปลื้มปิติแก่องคาพยพทั้งหมด ย้อนกลับมาดูตรงนี้เราจะพบว่า สมาคมครุสัมพันธ์ของเราหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า รับไว้ในพระอุปถัมภ์ จึงกลายเป็นสมาคมครุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ สมาคมครุสัมพันธ์ของเรา ภายใต้การนำของเหล่าวีรบุรุษ ที่จากโลกดุนยานี้ไปแล้ว ได้ทำให้ครุสัมพันธ์ในวันนี้มี สำนักงานถาวร ท่านอัลมารฮูมอาจารย์อับดุลการีมวันอัลเลาะห์นายกสมาคมในสมัยนั้น ท่านได้เป็นผู้ เสนอต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีให้มีการก่อสร้างศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามประจำจังหวัดนนทบุรีขึ้น หนึ่งในวัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการให้ครุสัมพันธ์ของเรามีสำนักงานที่ถาวร และในวันนี้สำนักงานถาวรที่ตั้งของสมาคมครุสัมพันธ์อยู่ที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามเฉลิมพระเกียรติ อยู่ร่วมกันกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนนทบุรีโดยมีมัสยิดนะฮ์ดอตุลอิสลาเป็นเจ้าของที่ดิน ความปลาบปลื้มปิติยินดีนี้จะยังคงอยู่กับเราชาวคุรุสัมพันธ์ต่อไป ทุกท่านเหล่าองคาพยพคุรุสัมพันธ์ หลังจาก มีการก่อสร้างศูนย์บริหาร ท่านอัลมารฮูมอาจารย์อับดุลการีมวันอัลเลาะห์ในฐานะผู้ที่ ขอสนับสนุนงบประมาณท่านเองไม่มีโอกาสได้ ชื่นชมในความสำเร็จ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบคุรุสัมพันธ์โดยการเก็บชีวิตของท่านไปในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากนั้น คุรุสัมพันธ์ต้องเดินต่อไป ไม่ว่าใครจะอยู่ใครจะไปแต่คุรุสัมพันธ์ยังต้องทะยานไปข้างหน้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่ง น้องชาย ท่านอาจารย์อับดุลฮะกีมวันอัลเลาะห์มาเป็นผู้นำทัพคนต่อไป ท่านอาจารย์อับดุลฮะกีมวันอัลเลาะห์ได้สานต่อกัน นโยบายต่างๆของผู้พี่อย่างไร้รอยต่อ ได้นำเอานโยบายในเรื่องของการจัดงานเขตการศึกษามาขยายต่อให้มีการจัดงานให้มีการจัดทดสอบกิจกรรมนักเรียนให้มีการตะมัดอัลกุรอานให้มีการแจกใบประกาศนียบัตรช่วงชั้นปลายในงานเขต สืบเนื่องต่อมาคุรุสัมพันธ์เติบโต แผ่ขยายกิ่งก้านสาขา และก็ถึงอีกวันหนึ่งที่พวกเราจะต้องจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเก็บผู้นำของเราไปอีกหนึ่งท่าน ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเก็บนายกของเราไปเก็บดวงวิญญาณของนายกของเราไปอีกหนึ่งคน ท่านอาจารย์อับดุลฮะกีมวันอัลลอฮ์อัลลอฮ์ยะฮัมได้กลับคืนสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศของเราอยู่ในสถานการณ์โควิด มีโรคระบาดเกิดขึ้น แต่คุรุสัมพันธ์ก็ยังเป็นคุรุสัมพันธ์ ไม่ว่าใครจะอยู่ใครจะไม่อยู่แต่ยังมีสิ่งที่เราต้องกระทำร่วมกัน ในปีนั้นเองคุรุสัมพันธ์ยังคงดำเนินการจัดการเรียนการสอนการสอบสำหรับหน่วยสอบที่สามารถที่จะทำการเรียนการสอนได้ จนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลาย เราได้ สถาปนาเราได้แต่งตั้งเราได้ มอบฉันทานุมัติให้กับ ท่านอาจารย์อรุณบุญชมในขณะนั้น ดำรงตำแหน่งรักษาการนายกสมาคม และไม่นานหลังจากนั้น เมื่อมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเกิดขึ้น เราจึงได้มีการเลือกตั้งนายกขึ้นมา ทดแทนจากท่านอาจารย์อับดุลฮะกีมที่เสียชีวิต และเราได้ผู้นำคน ปัจจุบันนั่นก็คือท่านอาจารย์ชะรีฟศรีเจริญ มาถึงตรงนี้คงต้องบอกกับพวกเราเหล่าคุรุสัมพันธ์ว่า ไม่ว่า ใครจะจากไป ไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่ยังคงจะต้องอยู่สิ่งที่ยังคงจะต้องเป็นหลักให้กับสังคมของเรานั่นก็คือคุรุสัมพันธ์ เจ็ดสิบ ปีผ่านไปและเราจะย่างเข้าสู่ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี ร้อย ปี จะนับอีกกี่สิบปีคุรุสัมพันธ์ก็จะยังคงอยู่อย่างนี้ต่อไปและตลอดไป วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์